เมื่อปีพุทธศักราช 2518 กองทัพบกต้องประสบปัญหาการขาดแคลนอาวุธและกระสุนเป็นอย่างมาก เนื่องจากสหรัฐอเมริกาลดการช่วยเหลือทางทหาร ประกอบกับกองทัพมีภารกิจสำคัญในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้พลตรีสัมผัสภาสนยงพินโย ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ในขณะนั้นได้ริเริ่มออกแบบสร้างปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดต่างๆขึ้นใช้เอง จนได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาชั้นสูง กองทัพบกจึงได้อนุมัติงบประมาณทำการก่อสร้างอาคารโรงงาน พร้อมทั้งจัดหาเครื่องจักรกลและเครื่องมือสำหรับการสร้างต้นแบบที่สมบูรณ์ เพื่อนำเข้าสู่สายการผลิตในปีพุทธศักราช 2521 เรียกว่าโรงงานต้นแบบการวิจัยพัฒนาอาวุธ โดยฝากการบังคับบัญชาไว้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่ ต่อมากองทัพบกเห็นความสำคัญในการผลิตอาวุธขึ้นใช้เอง จึงอนุมัติให้จัดตั้งโรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด กองบัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ และโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิงขึ้นตามลำดับ ด้วยวัตถุประสงค์หลัก2ประการคือ 1. เพื่อเป็นหลักประกันในความมั่นคง ด้านการทหารที่สามารถพึ่งตนเองได้ในภาวะไม่ปกติ 2. เพื่อลดการสูญเสียงบประมาณในการที่จะต้องจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้พัฒนาขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2543 ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้รับการรับรองระบบคุณภาพ ISO 9001 ในเรื่องการออกแบบการวิจัยการผลิต การติดตั้ง และการให้บริการ และในปัจจุบันได้การรับรองระบบคุณภาพ ISO 9001 ในสายการผลิตกระสุนปืนใหญ่ ในปีพุทธศักราช 2545 ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบก ได้รับการปรับโอนจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก เป็นหน่วยขึ้นตรงศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และให้ใช้ชื่อว่า ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธมีการจัดตามอัตราเฉพาะกิจ หมายเลข 0604 ประกอบด้วยกองบัญชาการกองวิจัยพัฒนาอาวุธ กองเทคโนโลยี กองบริการ กองจัดหา แผนกบัญชีทุน หน่วยตรวจโรค โรงงานต้นแบบการวิจัยพัฒนาอาวุธ โรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด และโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิง มีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดลพบุรี ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ มีภารกิจ วางแผน อำนวยการ ประสานงาน จัดตั้ง ควบคุมดำเนินการ ให้การศึกษา วิจัย พัฒนา ผลิตยุทโธปกรณ์และให้การสนับสนุนแก่ ส่วนราชการ หรือองค์กรอื่น และเอกชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหม รวมทั้งปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตามที่ได้รับมอบหมาย มีผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานขององค์กร คือ เป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ และประสิทธิภาพทางการบริหารการผลิตอาวุธ กระสุนและยุทโธปกรณ์ เพื่อการพึ่งพาตนเองของกองทัพ และมุ่งไปสู่การขายยังต่างประเทศในโอกาสต่อไป โดยมีขีดความสามารถดังนี้ โรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิง มีขีดความสามารถในการผลิตกระสุนปืนใหญ่ ขนาด 105 และ 155 มิลลิเมตร ลูกระเบิดยิง ขนาด 60 81 และ 120 มิลลิเมตร รวมทั้งประกอบชนวนหัวสำหรับกระสุนปืนใหญ่ และลูกระเบิดยิง สายการผลิตต่างๆ เป็นสายการผลิตที่มีมาตรฐาน โดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบสมบูรณ์ ในลักษณะ turnkey จากผู้ผลิตที่มีมาตรฐานของประเทศในแถบยุโรป ที่เป็นกลุ่มประเทศนาโต ดังนั้นจึงทำให้สามารถเชื่อมั่นได้ว่า กระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดยิง ของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ มีคุณภาพและมีความเป็นมาตรฐานไม่แตกต่างจากกระสุนที่ผลิตโดยกลุ่มประเทศนาโต โรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด มีขีดความสามารถในการผลิตปืนใหญ่ ขนาด 105 มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิด ขนาด 60 81 และ 120 มิลลิเมตร และพัฒนาปรับปรุงปืนใหญ่ ขนาด 105 และ 155 มิลลิเมตร ให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง โรงงานต้นแบบการวิจัยพัฒนาอาวุธ มีขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้เป็นต้นแบบเพื่อนำเข้าสู่สายการผลิต และผลิตเครื่องช่วยฝึก และยุทโธปกรณ์อื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ยังมีศูนย์ทดสอบวัสดุ และสอบเทียบเครื่องมือวัด ที่มีขีดความสามารถในการทดสอบวัสดุทางฟิสิกส์และทางเคมี และสอบเทียบเครื่องมือวัดทางขนาดและน้ำหนักสำหรับใช้ในการทดสอบวัสดุ และสอบเทียบเครื่องมือวัดที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพ และควบคุมมาตรฐานในกระบวนการผลิต รวมทั้งยังสามารถสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงาน ในกระทรวงกลาโหมได้อีกด้วย โดยในการควบคุมคุณภาพ และความเป็นมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ จะดำเนินการตามมาตรฐานทางทหาร และข้อกำหนดของระบบคุณภาพ ISO 9001 ใน 3 ขั้นตอนที่สำคัญคือ การตรวจสอบคุณลักษณะทางฟิสิกส์และทางเคมีของวัตถุดิบ ก่อนที่จะนำเข้าสู่สายการผลิต เพื่อยืนยันว่าวัตถุดิบที่จะนำเข้าสู่สายการผลิต มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด เช่น ตรวจสอบคุณสมบัติทางเคมีและฟิสิกส์ของโลหะ และการตรวจสอบองค์ประกอบที่เป็นวัตถุระเบิดเป็นต้น การตรวจสอบและควบคุมคุณภาพในกระบวนการผลิต โดยเจ้าหน้าที่ในสายการผลิต จะทำการตรวจสอบชิ้นงานทุกชิ้นในทุกขั้นตอน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบ จะทำการสุ่มตรวจชิ้นงานในทุกขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันว่าชิ้นงานที่ผ่านกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน มีคุณลักษณะตามมาตรฐานที่กำหนด การตรวจสอบและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย จะเป็นการทดสอบการใช้งานภาคสนาม เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เป็นไปตามมาตรฐานยุทโธปกรณ์ที่กำหนดไว้ สามารถนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ได้ทำการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนเหล่าทัพเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 81 และ 120 มิลลิเมตร กระสุนปืนใหญ่ ลูกระเบิดยิงชนิดต่างๆ พัฒนาปรับปรุงเครื่องยิงลูกระเบิด ขนาด 120 มิลลิเมตร M925 ให้เป็นแบบ M132A1 พัฒนาปรับปรุงปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ M101A1 ประกอบรวมปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร Light Gun แบบ L119 รวมทั้งผลิตปืนเล็กยาว M16 จำลอง ปืนเล็กยาว HK33 จำลอง และล่าสุดได้วิจัยพัฒนาหน่วยช่วยขับเคลื่อนปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบ 34 ขนาด 155 มิลลิเมตร และปืนใหญ่ขนาด 105 และ 155 มิลลิเมตร ให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง และเริ่มนำเข้าสู่สายการผลิต เพื่อสนับสนุนให้แก่กองทัพ ทดแทนการจัดหาจากต่างประเทศแล้ว ซึ่งจะสามารถประหยัดงบประมาณในการจัดหาของกองทัพได้เป็นจำนวนมาก และเพื่อเป็นการพัฒนายุทโธปกรณ์ ตอบสนองความต้องการของกองทัพ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ยังได้ทำการวิจัยพัฒนายุทโธปกรณ์อยู่ในปัจจุบันหลายโครงการ ที่สำคัญได้แก่ การวิจัยระบบควบคุมแท่นยิงสำหรับอาวุธนำวิถีระดับต่ำ การวิจัยโปรแกรมสร้างสมุดตารางยิง การวิจัยระบบอำนวยการยิงทางเทคนิคอัตโนมัติสำหรับปืนใหญ่สนาม การวิจัยชนวนหัวกระทบแตกไว ถ่วงเวลา ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ได้ดำเนินการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ ภายใต้กองทุนหมุนเวียน โดยได้มีการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานในทุกๆด้าน ในลักษณะองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีการบริหารแบบเชิงกลยุทธ์ จนได้รับรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่น จากกระทรวงการคลังในปี 2552 ย่อมแสดงให้เห็นได้ว่า ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ เป็นหน่วยงานด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่มีการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง และมีความพร้อมเพื่อเป็นหลักประกันในการพึ่งพาตนเองของกองทัพ อันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศโดยรวมต่อไป